ครับ เจอแล้วครับรังที่สองครับ ดูครับรังที่สอง รังใหญ่อยู่ครับ รังแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเอาแล้วครับ ครับเดี๋ยวลองมาเอากันเลยครับ นี่ครับรังที่สอง
ไปเบิดดินน่ะ ที่นี่มีตัวลังในของกวงน่ะได้
นี่รังแรก โอเค
ไปสองหางละ เรา
เดี๋ยวลาบแล้ว นี่ครับรังผึ้งครับรังใหญ่ครับ ตามตัวมาเจอ รังใหญ่พอสมควรอยู่ครับ นี่ครับทำครบเสร็จแล้วครับ มากับน้องสองคนน้องทำครบอีก อันหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะครับ รัง น่าจะไม่ค่อยมีน้ำหวานนะครับ น่าจะมีติดตัวอ่อน ต้นก็ไม่สูง เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเอากันเลยครับ ครับเอาลงมาแล้วครับ มีแต่ตัวอ่อนนะครับน้ำหวานไม่มีเลยครับ นี่ครับ น้ำหวานไม่มีมีแต่ตัวอ่อน พอได้ยำอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปหารังต่อไปเลยครับผม